สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วใน อี พี ที่สิบค่ะ วันนี้ครูต่อยจะพูดถึงเกี่ยวกับวันลอยกระทงนะคะ ในภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า Loy krathong Day ทับศัพท์ไปเลยค่ะ ในช่วงเดือนนี้หลายคนอาจจะได้ยินเพลงลอยกระทงแว่วมาบ่อยๆ เพราะอยู่ในช่วงเทศกาลวันลอยกระทงค่ะ ซึ่งเทศกาลวันลอยกระทงนี้คนไทยได้ถือปฏิบัติกันมาเป็นประเพณีที่ยาวนานมากจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่าทำไมถึงมีเทศกาลนี้และตรงกับวันไหนนะคะ ลอยกระทงถือเป็นเทศกาลหนึ่งที่คนไทยปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้ เชื่อกันว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีค่ะ ซึ่งจะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เอ่อ จะเป็นในเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะ เพื่อเป็นการขอขมาและขอบคุณพระแม่คงคา ที่ดลบันดาลให้มีน้ำสะอาดใช้ตลอดปี และมีความเชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าเอาโชคไม่ดีให้ลอยไปกับสายน้ำด้วยนะคะ โดยการทำกระทงที่มีลักษณะคล้ายดอกบัว แล้วตกแต่งให้สวยงาม แล้วนำไปลอยลงในแม่น้ำค่ะ ก่อนลอยก็จะจุดธูปเทียน แล้วอธิษฐานในสิ่งที่ปรารถนา ค่ำคืนวันลอยกระทงแต่ละที่ตามสายน้ำที่มีการจัดลอยกระทง จะดูสวยงามมากค่ะ เชื่อกันว่าถ้ากระทงของใครลอยไปโดยไม่ล่มจนลับสายตาผู้นั้นจะมีโชคดีตลอดปีค่ะ การตกแต่งกระทงนะคะ ก็จะมีการประดับประดาด้วยดอกไม้ เรามาดูกันว่าดอกอะไรบ้างที่นิยมใส่ลงไปในกระทงนะคะ และมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้างค่ะ ก็จะมีดอกดาวเรืองนะคะ หมายถึงความรุ่งเรืองค่ะ ดอกกุหลาบ หมายถึงความสุข ความรัก ซึ่งจะแตกต่างตามสีของดอกกุหลาบค่ะ ต่อไปนะคะ ดอกบานไม่รู้โรย ก็จะหมายถึงความรัก และการมีชีวิตคู่ที่มั่นคงค่ะ ต่อไปดอกกล้วยไม้ ก็จะหมายถึงสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และก็ดอกบัวค่ะ จะหมายถึงความบริสุทธิ์ ความสมหวังค่ะ ต่อไปเราจะมาฝึกภาษาอังกฤษกันวันละนิดค่ะ อย่างแรกเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับวันลอยกระทงกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่งค่ะ festival festival สอง river river สาม banana leaves banana leaves สี่ค่ะ joss stick joss stick ห้าค่ะ candle candle คำที่หกค่ะ flower flower เมื่อรู้คำศัพท์บ้างแล้ว เรามาฝึกประโยคกันเลยค่ะ What is Loy krathong? What is Loy krathong? Loy krathong is the festival. Loy krathong is the festival. It's time to thank the water goddess. It's time to thank the water goddess and apology for polluting the water. And apology for polluting the water. When is Loy krathong Day? When is Loy krathong Day? It's in November, on the full moon night of the twelfth month of Thai lunar calendar. It's in November, on the full moon night of the twelfth month of Thai lunar calendar. What do Thai people do in Loy krathong Day? What do Thai people do in Loy krathong Day? They float the krathongs at the river or the canal. They float the krathongs at the river or the canal. What is the krathong made of? What is the krathong made of? You can make the krathongs from banana leaves or the other leaves of the trees, some flowers and some bread too. You can make the krathongs from banana leaves or the other leaves of the trees, some flowers and some bread too. What are the important things you put in the krathongs? What are the important things you put in the krathongs? Joss sticks, candle, and flowers. Joss sticks, candle, and flowers. โอเคค่ะ ลองฝึกถามและตอบดูนะคะ ถ้ามีเวลาพอ ครูต่อยเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้มีความสุข โชคดีทุกคน และสนุกสนานรื่นเริงในวันลอยกระทงค่ะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์นะคะ Thank you for watching. See you next time.